ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนพา มาชมรำวงย้อนยุคนะครับซ้อมไว้นะครับซ้อมณที่บ้านราชธานีครับ
ยุบลงกับครับพลังกับสองอย่าง ครับประเทศตึง ครับ โอ้ งามอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นไงเนาะเป็นจังไงแต่เบิ่งเอาเด้อดีว่าตัวก็ได้ครับ
รำวง
การนี้
ย้อนยุคครับ
เป็นส่วนนะครับ
เดี๋ยวพาไปชมครับผม
รำวงย้อนยุคคณะสอสำลีหักแพงสองพี่น้อง ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจ จากพี่จากน้องในเด้อค่ะ อย่าลืมสอสำลีหักแพงสองพี่น้องถ้ามีการมีงานนะคะ มีการมีงานงานน้อยงานใหญ่งานไกลงานกลางงานขึ้นบ้านใหม่ ถ้า ดีอกถึงใจ
งานฉลองศาลามื้อนี้นะครับ
จ้ะ
ได้ครับ
ค่ะ วันนี้ ลูกหลานคณะสอสำลีดีใจหลายค่ะเพราะว่า ได้มาสมโภช ทำการแสดง ให้กับพ่อกับแม่เบิ้งค่ะมาถวายยาปปูห้องน้ำค่ะ
บรรยากาศ ทำการแสดงอยู่วัดบ้านราชธานีครับนี่
เพราะว่าลูกหลาน บอกเพิ่นไว้นะคะ
บริเวณวัดบ้านราชธานีนะครับเด
จะเฝ้าหนีจากกันเด้อ้แม่
อ
เพิ่งไปโดนกับสิมวนดอก อ่ะนางรำเรา
ครับ
ยังไม่หนาวเลย
อาว่าจังไหนเนาะสิขึ้นมาโค้งสาวนางลำ
เพิ่นว่าสิเต้นแห้งๆให้มันฮ้อนเพิ่นว่า
เบิ่งคักไปว่าผู้ใดสิจับคู่กันนะครับ
อ่ะ อาจารย์นักดนตรีต่อเลยค่ะ
เอาครับรอบนี้ก็เป็นจังหวะ รำวงนะครับ
เป็นจังหวะรำวงเพลงนะคะ
สงกรานต์บ้านนาครับ จันเป็นน้อย เป็นผู้ขับร้องครับ
ใครอยากโค้งนางรำก็ขึ้นมาได้นะคะ เพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเป็นแบบกรคู่พวงพวงมาลัย จุดสงกรานต์สนั่นสนุกกันพอใจ ที่จริงใจน้องก็ห่มเมื่อพบนาง ที่เข้ากอดน้องยังออดทำเอียงอายคือเดือนหงายที่เคยจีบน้องที่ขึ้นรา นอนหนุนตักสัญญารักข้างกองฟางจนแสงเดือนกลางที่ ลืมน้ำคำของพี่เสมอ พี่คงโอดเที่ยววันสงกรานต์เดือนอาย ใจเขาเย็นดีแล้วน้องนี่พี่ไปไหน หรือเจ้าจะมีคนใหม่ ในไรในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันเก่าๆเป่าปีนี้เศร้าข้าตู้เขาเศร้าสงกรานต์ วันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกับเถิดเมืองการมาเล่นสงกรานต์บ้านนา
ครับก็ขึ้นมาครับนั่งล่ำว่าเฮามาทั้งว่างนะครับขึ้นมาเบิดเลยครับให้นั่งล่ำเฮาจะบ่ต้องว่างนะครับบ่ต้องอายครับขึ้นมาสนุกสนานนำกันนะครับเพราะว่าเป็นว่ายิ่งว่าใช่นะครับต้อนรับเสมอครับทีมงานคณะสอสำลีครับมอบให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญกันสำหรับคืนนี้ครับเชิญครับ
นางรำเรายิ้มด้วยนะคะจะได้สวยกว่าเดิม ลืมน้ำคำของพี่เสียหมอ พี่คงโอ เที่ยววันสงกรานต์เย็นไอ อย่างเขาเย็นยี่แล้วน้องนี้พี่ไปไหน หรือเจ้าจะมีแฟนใหม่ที่เราวิไลในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษาวันที่เก่า เก่าปีนี้เศร้าขาดสู่เขาเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยานกับเถิดน้องคานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนา เฮา โอ้ ค่ะได้เลยค่ะพี่
ครับรอบนี้ก็เพิ่นว่า
ขอหนึ่งเพลงใช่ไหมคะ
ท่าน กำนันเพิ่นสิ ลองเองครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่นขอเหมาเพิ่นเหมานะครับ
เพิ่นอ๋อกำนันขอเหมาใช่ไหมคะ
ครับ เพิ่นขอ
ค่ะ
ท่านนายก
โอ้นายก
ขอโทษครับขอโทษครับ
หัวหน้านี่ก็ได้เนาะ
เพื่อผิดนะครับ ท่านนายกครับเพิ่นสิรอบเหมานะครับก็คือกันมาเลยหลายๆครับเป็นแรงใจนะครับเป็นแรงใจท่านนายกของเฮานะครับ
ค่ะ
ครับว่าเป็นยังครับจัดให้เลยครับจัดให้เลยครับ
อ่ะ
ขึ้นมาใหญ่นางลำเฮาว่างนะครับขึ้นมาเลยครับไหนมันแน่นครับสนุกสนานกันนะครับ
อาจารย์นักดนตรีต่อเลย ผู้ใด อยากขึ้นมาเต้นกับมาได้เลยค่ะมาฟ้อนมาล่ำน้ำเฮาค่ะ เป็น ผู้ขาสิ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับนะท่านนายกขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยอ่ะ ขึ้นอยู่จ้า
เอาสิเหมาให้สองรอบเพิ่นว่ารอบละ500เพิ่นเหมาสองรอบ1,000เนาะ หมู่ท่านมาเต้นเป็นหมู่เพิ่นเนี่ย ครับ เอาเพลง
<laughs> โอ้ยแล้วแต่เขาเถาะ
ไปถ่ายใกล้ๆมันจะเห็นผล
ฮะ บ่ถ่ายใกล้ปานนั้นดอก
เอาเพลงหยังพี่เป้า จะได้เพลงหยัง ขออยู่ด้วยคนนะครับ ขออยู่ด้วยคนสายันสัญญา มอบให้พี่สวนกับพี่เป้า พี่ชัยสองคนนะครับ ขออยู่ด้วยคนกับ
ฮะ อ๋อ มันก็บ่ว่างเนาะ
ข้าด้อยแผ่นดิน
ฮะ
เอาสองเพลง
โอ้ยก็เฮ็ดเวียกเนาะ
ครับ จับจองนางรำเราได้เลยครับเด้อจะให้นางรำเราว่างครับขึ้นมาเต้นน้ำกันหลายๆครับก็จะเป็นความสุข
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องโอ้ไทยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมีด สบตาเหมือนดังข้าคิดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแหงน้องเอือน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด แต่เธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาบุญวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพระมา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด แต่เธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณค่าแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรมันคนจรจัดพระมา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้บ้านเฮามวนเนาะ